When A I is part of a city's infrastructure,
เซินเจิ้ น มณฑลกวางตุ้งกำลังขับ เคลื่อนแผนสร้าง
when a single street lamp can see,
เมืองอัจฉริยะ ด้วยการ พัฒนาอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์
hear, and think. Along this stretch of sidewalk, there are these smart streetlights.
ตามทางเท้าใน เซินเจิ้นมีการติดตั้งไฟจราจร
They don't just light up the street, they've got all sorts of high-tech stuff like five D base stations, cameras, and microphones.
ที่ควบคุม ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ซึ่งมี กล้องและไมโครโฟนที่สามารถแจ้งเตือนด้วย เสียงเมื่อมีการทำผิดกฎหมาย อย่างการจอด
Shenzhen Metro is leading the way with A I-powered digital workers,
รถในที่ห้ามจอด การทิ้งขยะ และยัง สามารถตรวจสอบการจราจรตรวจสอบคุณภาพ
with digital assistants with speech recognition, A I, and biometric tech to help with customer service, making sure your experience is smooth from start to finish.
อากาศได้ นอกจาก นี้ผู้โดยสารรถไฟใต้ดิน สามารถใช้ระบบสแกน ใบหน้าเพื่อชำระเงิน
The success of Shenzhen's smart transformation is closely tied to businesses that are focused on driving A I application innovation.
และมี ตู้บริการตนเองในสถานี รถไฟใต้ดิน ที่ใช้เทคโนโลยี เอไอ ในการ จดจำใบหน้าและจดจำเสียงเพื่อให้บริการผู้โดยสาร ปัจจุบันเซินเจิ้นเป็นที่ตั้งของบริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ กว่า สองพัน บริษัท
像我们这个若干措施，重点还是帮助人
โดยผู้อำนวยการสำนักงานอุตสาหกรรม
The new measures are all about making computing,
ปัญญาประดิษฐ์เซิ นเจิ้นกล่าวว่า เซินเจิ้น
另 外
models, and data more affordable for businesses.
มีแผนส่ง เสริมการพัฒนาอุตสาหกรรม เอไอ
The next step is to lower A I deployment costs across industries.
ด้วยแนวทางต่างๆ อาทิ การลดต้นทุนในการใช้ เอไอ
For example,
ในอุตสาหกรรมต่างๆ
model coupons will help save on A I models,
โดยทางรัฐบาลกลางสนับสนุนเงินทุน
and the government is setting aside up to fifty million R M B each year
ปีละกว่า ห้า สิบล้าน หยวน ห รือประมาณ สอง ร้อยห้าสิบ ล้าน บาทเพื่อ
to fund scalable A I solutions.
พัฒนาโซลูชันเอ ไอ
Will go towards supporting A I-driven projects.
ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์อัจฉริยะ ทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เอ
When it comes to smart products,
ไอ อ
there's strong backing for A I hardware and software,
ย่างหุ่นยนต์เอ ไอคอมพิวเตอร์อุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะ
like robots, A I P Cs, and wearables,
ให้เงิน รางวัลสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดมูลค่า
with rewards of up to three million R M B for top-selling products.
สาม ล้านหยวนหรือประมาณสิบห้า ล้านบาท ลดค่าเช่าสำหรับผู้ประกอบธุรกิจขนาด
To help startups, small businesses will get rent exemptions for six months to three years,
เล็กเป็นเวลา หก เดือน ถึง สามปี นอกจากนี้ รัฐบาล กำลังจับมือ
along with full support in computing,
กับภาคเอกชน เพื่อสร้างระบบนิเวศ
data,
เอ ไอมูลค่า
funding,
ล้านล้านหยวน
and talent.
หรือประมาณห้า
Plus, the government is teaming up with
ล้าน ล้านบาท และกองทุนหมื่นล้านหยวน หรือประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท สำหรับพัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และ เอ ไอ โดยเฉพาะ